Barbara, what did you do?
สวัสดีค่ะ Double nine เองค่ะ และนี่คือการรีวิว Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ช่วงสิ้นปีค่ะทุกคน ก็ถือว่าเยียวยาสำหรับคนที่คิดถึงหนังซูเปอร์ฮีโร่นะคะ เพราะว่าเรื่องล่าสุดถ้าเป็นหนังในหมวดซูเปอร์ฮีโร่ก็น่าจะเป็น เอ่อ The New Mutant <laughs> ซึ่งปีนี้เอาเข้าจริงได้เข้าโรงหนังน้อยมาก พอ Wonder Woman เข้ามาก็เลยตัดสินใจเข้าไปดูค่ะ อ่ะ พูดตามตรงเลยว่านันไม่เคยดูตอนแรกมาก่อน เห็นมีคนบอกว่า Wonder Woman คือความหวังของ DC Extended Universe เราก็แบบ ว้าว มันดีขนาดนี้เหรอ เรื่องความสัตย์จริงนะไม่เคยดูภาคแรกมาก่อน แต่ว่าพอรู้ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นไงไปดูแบบพวกที่มันเป็น movie cut เอาฉากต่างๆมาฉากที่เจ๋งๆมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูน่าสนใจมันเป็นพูดเกี่ยวกับเรื่องความไร้เดียงสาของไดอาน่านะคะ ตัว gal gadot เขาแสดงได้ดีนะ ไม่ใช่แค่ gal gadot คนเดียวคือ ทุกคนที่อยู่ในเรื่องคือเขาแสดงได้ได้เต็มที่มากเลยอะแต่ <laughs> อ่ามีแต่แต่เราจะยังไม่พูดถึงเรื่องนั้นก่อนนะคะ เราจะมาพูดถึงตัวเนื้อเรื่องคร่าวๆก่อนแล้วกันนะคะ จะเป็นหลังจากช่วงที่เป็นภาคแรกเข้ามามาถึงช่วงที่เป็นปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงหลังสงครามเย็นนะคะ ทุกๆอย่างพัฒนา แล้วก็แฟชั่นช่วงนั้นสีสันจี๊ดจ๊าดแน่นอน รถซิ่งเอยอะไรเอยทุกคนกำลังแบบหมกมุ่น แล้วก็เอาใจใส่กับการดูทีวีเป็นอย่างมาก เพราะว่าอย่างที่นัทเคยบอกใน The Queen's Gambit ว่าช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงที่ทีวีเพิ่งมีภาพสีเนาะ ทุกคนกำลังบ้าสีสัน แล้วก็ด้วยความที่อเมริกันเป็นประเทศทุนนิยม สิ่งที่เขาชูโรงมาก็คือห้างสรรพสินค้า ถ้าเราเห็นแบบพวกเอ่อ Stranger Things หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีแบบว่าห้างสรรพสินค้าที่จะมีแบบเหมือนเป็นลานกว้างอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นก็คือแบบจุดเด่นของปี แปดสิบ เก้าสิบ เลยก็ว่าได้นี่จ้ะ ตู้กงตู้เกม เออ อะไรอย่างงี้ ใครที่ชอบแฟชั่นเก่าๆ ชอบอะไรเก่าๆ คือจะแฮปปี้มาก ดีดดิ้นกันได้เลยล่ะ นัด นัดก็ นัด นัดคือหนึ่งในนั้นเนาะ ก็พูดถึงเรื่องของไดอาน่าที่ผดุงความยุติธรรมค่ะ แล้วก็ไปเจอเพื่อนสาวคนหนึ่งในสมิธโซเนียน ก็คือที่ทำงานของนาง เป็นพวกนักอะไรนะ เขาเรียกว่านักอะไรอะ อัญมณีวิทยาอะไรประมาณนี้ปะ พูดไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่านางคือบาบาร่ามิโนวาสาวติ๋มติ๋มใส่แว่นแต่งตัวเชยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหันมาเห็นไดอาน่าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอืมอยากเป็นอย่างคนนี้จังเลยอะไรเงี้ยคนนี้ดูแบบดูสวยแล้วดูควบคุมอะไรได้ทุกอย่างเลยอะไรอย่างงี้ ก็นั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนนะจ๊ะถ้าใครอ่าน Wonder Woman มาก็จะรู้ว่า บาบาร่า มิโนวาเนี่ยเขาจะต้องกลายเป็นชีตาแล้วก็เป็นคู่ปรับกับไดอาน่ามาเรื่อยๆในพวกเล่มเก่าๆที่ไม่ใช่เล่มที่เปลี่ยนจักรวาลใหม่เป็น New ห้าสิบสอง อันนั้นก็จะเป็น Wonder Woman ที่แบบอีกเวอร์ชันหนึ่งไปเลย หนังเรื่องนี้เป็นหนังแห่งความหวังของ DC จริงๆค่ะแต่ว่ามันไม่สุดอ่ะมันไม่ใช่หนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ฉายในยุคปัจจุบันนี้ถ้าฉายในเมื่อสิบปีที่แล้วนัดว่ามันก็โอเคนะถ้าเลือกที่จะเล่าเรื่องแบบนี้คือตัวละครหลักที่เป็นฮีโร่ก็คือขาวจั๊วะแบบเธอไม่มีมลทินเธอไม่มีความไม่ดีอยู่ในชีวิตของเธอเลยตัวละครที่เป็นฝั่งร้ายก็จะดำมืดตึ๊บมันไม่ work สำหรับคนที่แบบดูหนังซูเปอร์ฮีโร่มาซับซ้อนมาก่อนแล้วอย่างคนที่ไปดูพูดฝั่งตรงข้ามเลยคือ Marvel แต่ถ้าเป็นคนที่เสพ DC เสพแค่ DC เลยมันก็จะก้าวไม่ถึงกับโนแลนเลยคุณไม่สามารถเป็นความหวังใหม่ได้เลยถ้าคุณไม่สามารถเทียบกับโนแลนได้ซึ่งใครจะเทียบกับโนแลนได้ถูกต้องไหมสิ่งที่หนังเรื่องนี้ขาดเลยคือความเป็นมนุษย์ค่ะเราไม่สามารถสัมผัสความรู้สึกของตัวละครตัวนั้นได้เลยอาจจะมีความรู้สึกที่แบบว่าบางครั้งบ้างที่แบบฉันโหยหาฉันคิดถึงฉันต้องการแต่ เราไม่สามารถสัมผัสถึงความรู้สึกของเขา ของตัวเขาเองได้ถ้าสมมติว่าเราสมมติตัวเองว่าเราเป็นไดอาน่าเราจะทำใจกับความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นได้ไหมบางคนมันก็ทำไม่ได้นะถ้านี่พูดถึงความเป็นมนุษย์ของตัวละครนะคะมันไม่ได้ let go ได้ไวขนาดนั้นนะแล้วก็มันก็ไม่ได้ให้อภัยใครคนใดคนหนึ่งได้ไวขนาดนั้นด้วยตอนแรกนะก็ก็ก็งงนะคือจริงๆแล้วอะนัดไปดูวันที่สิบแปดนัดทิ้งช่วงมาหนึ่งอาทิตย์เพราะว่านัดจำไม่ได้อะว่าอะไรคือจุดดึงดูดอะอะไรคืออะไรคือสิ่งที่เราประทับใจในเรื่องเนี้ยมันนึกไม่ออกมันไม่ใช่แบบว่าแย่มากเป็นหนังที่แย่มากไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะแต่ว่ามันเป็นหนังที่เราสามารถดูแล้วสนุกไปได้แต่ว่าพอเราออกจากโรงปุ๊บเราไม่สามารถจำอะไรได้เลยเข้าใจป่ะนั้นว่าทุกคนน่าจะมีหนังประเภทนั้นที่แบบว่าปิดแล้วออกไปทำอะไรปุ๊บเราจะไม่สามารถจำหนังเรื่องนั้นได้แล้วอะสมมติว่าเพื่อนถามว่าเฮ้ยดูหนังเรื่องนี้แล้วเป็นไงบ้างแล้วเราอึ้งแล้วจำได้แหละว่าดูหนังเรื่องนี้แต่ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นไงนะเคยมีอารมณ์ประเภทนั้นไหมคือนัดเป็นอย่างนั้นอะกับ Wonder Woman มันก็จำได้นะเนื้อเรื่องหลักๆของมันเลยอะแต่ถ้าเล่าให้เพื่อนฟังอะมันไม่สนุก มันก็จะมีบางอันที่เป็น Easter egg ที่สำหรับคนที่ดูภาคแรกอาจจะอิน แต่ว่าเราสำหรับเราแบบเป็นแฟนคลับใหม่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันดูแล้วไม่อิน มันไม่ได้แย่ แต่มันไม่มีอะไรประทับใจ เออ พูดอย่างนี้ดีกว่า สิ่งที่ประทับใจคือ gal gadot นางสวยอะ แล้วก็อีกอย่างที่นัทคิดว่าเป็นเสน่ห์ของ gal gadot ที่นัทว่าเป็นเสน่ห์ของไดอาน่าด้วยเช่นกันก็คือการติดสำเนียงหน่อยๆของตัว P ตัว T ของเขาอะนัทว่ามันน่ารักอะมันดูแบบว่าอ่ะเธอเธอไม่ใช่คนแถวเนี้ยเธอเป็น outsider เหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าฉันไม่ได้เติบโตในสังคมอเมริกันแต่ฉันพยายามปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือน stress ให้ฟังว่าอ่ะ Wonder Woman ไม่ใช่คนที่นี่คือนางมีความพิเศษของนางอันนั้นคือเสน่ห์ที่ gal gadot สร้างให้กับ Wonder Woman หรือนั้นไม่รู้ว่าบางทีผู้กำกับเขาอาจจะต้องการ develop ให้เออ gal gadot พูดสำเนียงแบบนั้นเพื่อให้ Wonder Woman ดูแบบน่าสนใจมากขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะไม่รู้ว่าใครจะรู้สึกอะไรแบบนี้แต่นะรู้สึกว่าไอ้ detail เล็กๆอันเนี้ยมันน่ารักดีอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าโอเค Wonder Woman ไม่ได้ belong ไม่ได้อยู่ร่วมกับสังคมนี้มาตั้งแต่เริ่มเธอเป็น outsider เหมือนเราเธอแล้วเราก็พยายามที่จะทำความเข้าใจเธอทำความเข้าใจสังคมที่อยู่รอบๆตัวเธออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเออคอยลุ้นคอยเอาใจช่วยเพราะว่าเธอไม่ใช่คนแถวนี้เข้าใจปะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างที่ผิดมหันต์เลยแล้วรู้สึกว่าโมโหมากรู้สึกว่าแบบทำไมต้องทำกับ Wonder Woman อย่างนี้ costume costume จืดมากคือช่วงยุคนั้นน่ะอะย้อนกลับไปที่เบธใน Queen's Gambit โอ้แฟชั่นจัดมาค่ะแว่นตรงแว่นตาผ้าผูกผมกางกงกางเกงเดรสเดรสผ้าผูกคอโอ้ยคุณแม่ค่ะเอามาให้หมด Wonder Woman ไม่ใส่เลยเลยอ่ะอ่ะอย่างที่นัทบอกช่วงนั้นเขาจี๊ดอะสีเขาต้องจี๊ดลายเขาต้องมาแต่นางไปงานปาร์ตี้ด้วยเดรสขาวใช่มันทำให้แบบว่าเออแกวแกวสวยมากแต่ว่ายุคนั้นเขาไม่ใส่อะไรกันแบบนั้นกระโปรงผ่ามาถึงไส้ติ่งก็มันไม่มี คนเป็นชีต้าคือสวยแบบสวยขึ้นมาเลยหรือว่าฉากนั้นเขาตั้งใจให้คนเป็นชีต้าเขาแบบโดดเด่นขึ้นมานัทก็ไม่สามารถทราบได้ยิ่งมาพอเจออันนี้ให้คนที่เคยไปดูด้วยกันนะถ้ามาตอนช่วงฉากที่อยู่ในทำเนียบขาวอะยิ่งโอ้โห <laughs> ขนาดใส่ costume นะยังสู้ชีต้าไม่ได้มันก็จะทำให้เราแบบเห็นว่าเออชีต้ามันแบบอาจจะเจ๋งกว่าไดอาน่าหรือเปล่าใช่ไหมแต่พอมาฉาก Final Round รอบสุดท้ายอะไรวะเกิดอะไรขึ้นหรอแล้วก็ตัวชูโรงชุดสีทองของนางชุดกันดั้ม มันก็สวยแหละ ถ้ามันมี airtime มากกว่านี้ อะไรอ่ะ ให้มาให้น้องออกมาแค่แป๊บเดียวทั้งทั้งที่แบบว่าสาธยายถึงความยิ่งใหญ่ของชุดเกราะชุดเนี้ย แต่ให้น้องออกมานิดเดียว แล้วก็ไม่ได้แบบไปอวดกับสาธารณชนว่าแบบว่าอีฉันมีชุดทองค่ะ อีฉันจะมาช่วยทุกคน ไม่มีอ่ะ เสียใจอ่ะ อยากอวดให้มากกว่านี้ คือชุดมันดีนะ เอาเข้าจริงแล้วอะ ถ้าถอดเกาะไอ้ข้างบนหัวออกอะ มันดีเว้ย อีปีกเนี่ยดีมาก เราก็นึกว่าจะมีฉากที่บินไปบนฟ้าด้วยปีก ก็ไม่มี ให้ปีกมาทำไม ให้ปีกมาเป็นเกาะบังหน้า ก็มีมีเกาะบนหัวแล้ว เออ แต่มันเป็นของที่แบบว่าสำคัญกับวัฒนธรรมของชาวคามิสติรา ออกเสียงถูกหรือเปล่า ซึ่งมันก็มี Easter egg ขึ้นมาออกมานิดๆ ถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้อ่าน comic หัวเก่าๆ ก็จะไม่ค่อยรู้สึกอินเท่าไหร่ เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้เล่าเรื่องมาถึงจักรวาล New ห้าสิบสอง ซึ่งนัดมาติดตามอีกทีก็คือ New ห้าสิบสอง แล้วเนื้อเรื่องมันมันมาก มันผิดกับอันนี้เลยจริงๆนะ เรื่องนี้มันมีความการ์ตูนมากๆเลยอะ ซึ่งถ้าแบบว่าไม่ได้คิดมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วคิดว่าดูก็สนุกนะ ดูเฉยๆก็สนุกดีแต่ว่าสำหรับคนที่ผ่านหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ซับซ้อนมาแล้วอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น Dark Knight Trilogy ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น Marvel Cinematic Universe ก็ตาม หรือพวก The Boys พวกอะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นแบบสื่อที่เกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ที่ปล่อยๆออกมาหลังจากช่วงพีคที่สุดของ Marvel มา การเล่าเนื้อเรื่องอย่างเงี้ย ถือว่ามันคลาสสิกอะใช่แต่มันร่วมสมัยไหม ไม่ ดูแล้วไม่สนุก ดูแล้วก็ อืม โอเค อืม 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 แล้วก็เห็นด้วยกับหลายๆท่านที่รีวิวนะคะ ก็คือฉากแอคชั่นไม่ดีเลย ไม่ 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 ไม่ดี ไม่ดีเลย ฉากสู้กับชีต้าคือ หมุนกันไป หมุนกันมา หมุนกันไป อะไร ภาคหนึ่งดีกว่า สำหรับไอตอนแบบฉากที่แบบปัดกระสุนให้แฟนนาง ปัง โอ้ ไดอาน่าทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ตกใจ พอมาปัดกระสุนตอนนี้ล่ะ แปะ อืม แล้วก็ ซี จี ลอยๆ ด้วยโดยเฉพาะไอ้แส้แห่งสัจจะของนางอะ แส้แห่งความจริงของนางอะ มันลอยๆอะ โดยเฉพาะไอ้ตอนฉากที่แบบไปช่วยแฟนนางอะไรเงี้ย มันดูออกเลยว่ามันลอยอะ แล้วก็แบบมันขัดตามาก ให้คะแนนไว้ที่เจ็ดค่ะ ไอ้สูงเชียว เอาเข้าจริงอะ เกณฑ์การให้คะแนนของแนทก็คือ ด้วยความที่เรา appreciate คือเราให้เกียรติ เราชอบผลงาน เราชอบการผลิตหนัง การแบบ คือเราเข้าใจว่าการผลิตหนังเรื่องนึงอะไรเงี้ย มันค่อนข้างยาก กว่าจะพัฒนาบท กว่าจะได้ตัวละคร กว่าจะสร้างให้ตัวละครตัวนั้นน่ะ อยู่ในนักแสดงคนนั้นได้อะ มันยาก เราก็เลยตั้งเกณฑ์ไว้ที่ห้า ถ้าต่ำกว่าห้าคือแย่ นั่นก็มีเรื่องเฉียดห้ามาหนึ่งเรื่องใช่ไหม ก่อนหน้านี้มาที่เจ็ด มันคือความหวังของ DC Extended Universe จริงๆค่ะ แล้วก็ถ้ามีการพัฒนามากกว่านี้ บทร่วมสมัยมากกว่านี้นะคิดว่าสนุก สนุกกว่านี้เยอะเลย การให้ Wonder Woman แบกคนเดียว ตอนนี้ยังไม่ไหว อยากให้นางโตกว่านี้ อยากให้นางแบบร่วมสมัยมากกว่านี้ หรือไม่ก็คือเล่าไปแบบ New ห้าสิบสอง อ่ะ ถ้าใครเคยไปอ่านหรือว่าเคยไปฟังแบบสรุปใน YouTube อะไรมาเนี่ย New ห้าสิบสอง คือแซ่บมาก มันมาก แต่อาจจะแบบไม่สามารถเข้าถึงแบบแฟนกลุ่มกว้างได้ แต่ว่าถ้าเล่าแบบนั้นได้อะนัดว่ามันเจ๋งอะ แล้วคือฉากแอคชั่น แสดงถึงความฉลาดของไดอาน่า แสดงถึงความเป็นลูกของเทพอะไรเงี้ย ว้าว สวยงาม ก็เอาไว้ที่เจ็ดนะคะทุกคน แล้วก็เอาใจช่วย ถ้าสองค่ายนี้แม่งสู้กันต่อไป เราก็จะมีหนังออกมาให้ดูกันเรื่อยๆ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ฝากไว้ด้วย มันกลับมาอีกแล้ว เฮ้ย เพิ่งได้ดูหนังในโรงแค่กี่เรื่องเองอะปีนี้ สาม หนึ่งคือ New Mutant สองคือ Tenet สามก็คือ Wonder Woman เพิ่งได้ดูแค่นี้เองอะ แล้วแผนปีหน้าที่ไหนจะ อะ แค่ Marvel ก่อนนะ ไหนจะ Black Widow ไหนจะ Doctor Strange ไหนจะ Eternal ไหนจะ Shang-Chi จะได้ดูกันไหมทุกคน เอาเป็นว่าอย่างนี้นะคะ ใส่แมส ล้างมือ ถ้าออกไปทานอาหารข้างนอก พกช้อนไปเองด้วยยิ่งดีค่ะ แล้วก็แอลกอฮอล์ฉีดให้บ่อยค่ะ ฉีดไปเถอะ ไม่เป็นไรหรอก หมดแล้วค่อยซื้อใหม่ <laughs> หรือไม่ไปฉีดตามพวกแบบร้านหน้าร้านเขาจะมีแบบเจลมีอะไรให้อะหยดตรงนั้นหนึ่งหยดอะของเขาก่อน แล้วก็มาฉีดของเรา หลังจากนั้นอีกหนึ่งหยดอะไรอย่างเงี้ย คือทุกที่อ่ะเขาพร้อมที่จะบริการแล้วก็บริการด้วยความสะอาดให้ทุกท่านทุกท่านอยู่แล้วนะคะ ก็มันขึ้นอยู่ที่เราเองว่าเราสวมแมสไหม เราล้างมือบ่อยหรือเปล่า เราไปอยู่ใกล้กับคนอื่นมากเกินไปไหม หนึ่งเมตรสำคัญนะคะ เพราะว่าใช่ฉันใส่แมสแล้ว ฉันล้างมือแล้ว แต่ว่าถ้าพวกเชื้อพวกอะไรอ่ะ มันติดอยู่ตามเสื้อผ้า ถ้าไม่ถอดไม่ซัก เชื้อก็ยังอยู่ในนั้นนะคะ ก็คืออย่างน้อยไม่ระแวงว่าตัวเราเป็น ก็ระแวงว่าคนอื่นเป็นด้วยหรือเปล่า หนึ่งเมตรสำคัญค่ะ จริงๆทุกคน นะทำงาน เอ่อ ในสถานที่ที่มีคนเข้าออกเยอะ นะสังเกตว่า หนึ่งเมตรของทุกคนค่อนข้างหละหลวมจริงๆ บางคนนี่แทบจะจูบซอกคอกับคนที่ต่อแถวกันอยู่ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ไม่ได้รู้จักกัน ก็ใจเย็นนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มาตรการค่อนข้างเริ่มเข้ามากลับเข้ามาเข้มข้นอีกครั้งนึง อาจจะ มีบางสิ่งบางฝ่ายที่อาจจะทำให้บริการกับทุกๆคนช้าลง ก็ใจเย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเองก็ต้องป้องกันเพื่อไม่ให้ทุกๆคนติดโรคเหมือนกัน เนาะ ช่วงนี้ก็ใครที่อยู่ในเขตที่ล็อกดาวน์ก็ใจเย็นๆ ค่อยๆคิดนะคะ ไม่ต้องกักตุนของเยอะ มีอะไรค่อยๆช่วยเหลือกันเหมือนที่เราเคยช่วยเหลือกันก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็อย่าลืมดูรีวิวนะคะ <laughs> ขายของ กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์นะคะ ติดตามทั้งเพจดูรีวิวใน Facebook แล้วก็เพจของ Double Nine ด้วยนะคะ แต่ว่า Double Nine เอาจริงอะไม่ค่อยมีอะไรอัปเดต แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามหาคอนเทนต์มาฝากเพื่อนๆทุกคนแน่นอนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามีเพจอยู่ใน Blockdit แล้วนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วย มีทั้งบทความที่พูดเกี่ยวกับเรื่องเกม เรื่องการ์ตูนและหนังเหมือนในนี้เลย แต่ว่ามันจะมีบางคอนเทนต์ที่เรา อยากทำออกมาเป็นตัวหนังสือให้เพื่อนๆได้อ่านกัน หรือจะเป็นพอดแคสต์ก็ตามนะคะ ก็จะมีเสียงนัดเสียงกายมาเป็นเพื่อนให้เพื่อนๆฟังในช่วงเวลาแบบนี้ เราจะอยู่กันเป็นเพื่อนกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับแฟน DC นัดขอโทษจริงๆนะ แต่ว่านัดเอาใจช่วยทุกคนเลย จะได้มีหนังดูกันไปเรื่อยๆ <laughs> ไปแค่นี้แหละ บายก่อนนะ